คุณทราบหรือไม่ครับว่าโฉนดที่ดินกับโฉนดเพื่อการเกษตรนั้นต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาทราบกันครับ
Let us turn your vision into reality.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WELANDproperty อาจมีหลายๆคนเริ่มสงสัยนะครับว่าโฉนดที่ดินกับโฉนดเพื่อการเกษตรนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาทราบพร้อมกันนะครับ โฉนดที่ดินคือเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ครอบครอง ออกโดยอาศัยประมวลกฎหมายที่ดินของกระทรวงมหาดไทย ส่วนโฉนดเพื่อการเกษตรก็คือ หนึ่ง เป็นกรรมสิทธิ์ของสปก.ครับ ข้อสอง เปลี่ยนมือได้ โอนสิทธิได้ โอนคืนให้กับสปก.ทั้งแปลงหรือบางส่วนก็ได้ครับ ข้อสาม สามารถที่จะนำไปใช้เพื่อเพิ่มวงเงินสินเชื่อ ขยายวงเงินสินเชื่อให้กับเกษตรกรที่ขอกู้กับธนาคารธกสได้ครับ ข้อสี่ สามารถใช้ค้ำประกันตัวบุคคลได้ กรณีเกิดเหตุต้องขึ้นลงขึ้นศาลสามารถใช้โฉนดนี้ไปค้ำประกันได้นะครับ ข้อห้า สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ในกรณีที่มีการปลูกไม้มีค่า สิบ ต้นต่อไร่ ซึ่งสามารถใช้ต้นไม้ค้ำประกันสินเชื่อได้ และสามารถนำไปขายเป็นคาร์บอนเครดิตได้ครับ ข้อหก ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาจากภาครัฐ ในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสาธารณูปโภค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับคนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโฉนดที่ดินและโฉนดเพื่อการเกษตร ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Let us turn your vision into reality.